นะครับ มาจากนนทบุรีครับทำรับเหมา
พนักงาน ที่ไหนนะเพชรบุรี
เทพนะคะ บริษัทอิรุกะ รับเหมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อะค่ะ
ครับชื่อเลนตี้นะครับ ก็ ทำเกี่ยวกับพวกบ้านลอยน้ำเนี่ยครับ
ครับ มาจากบริษัทเดียวกัน เกี่ยวกับไอที
ไอ้นี่เอาจริงแสดงว่าเอาจริง
เกี่ยวกับไอที
แสดงว่าเอาจริง
ปนวัฒน์สุพัฒนกุลครับ เป็นวิศวกรไฟฟ้าของบริษัท เอ็น เจ เจ Engineering ครับ
พวก คอมพิวเตอร์ครับ
มันยังขายได้อยู่เนาะ
ไม่ค่อยดีได้
ฮะโจทย์มีแค่นั้น โจทย์มีแค่นั้น นะครับหนึ่งมันง่ายกราฟิกมันง่ายออก report ทำความเข้าใจง่ายแล้วก็ adjust ค่าสำหรับ ผมจะมีจะสอน trick ในการ adjust ค่าให้เพื่อให้ใช้กับอินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออื่นค่า estimate ค่าพลังงานมาให้เลยว่า ในแต่ละเดือนของปี ที่ที่จะถึง มันจะผลิตได้เท่าไหร่กี่กิโลวัตต์อาวกี่หน่วย คำนวณได้จากตัว ดาวเทียมพยากรณ์อากาศเอามาข้อมูลย้อนหลังมาแล้วก็มาวิเคราะห์กับพื้นที่ที่ที่เรากำลัง
มือใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ในการขายหรือการขึ้นหลังคาหรืออาจจะยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะขึ้นหลังคาแล้วจะจบไหมทำไมคุณไม่ center ตรงกลางจั่วดึงซ้ายดึงขวาเราก็จะมีข้อมูลตอบลูกค้าว่าอ๋อถ้ามาทางด้านนี้คุณพี่ต้องตัดต้นไม้หรือรื้อบ้านข้างๆทิ้งนะเพราะว่าเราก็มีข้อมูลสนับสนุนเนาะโปรแกรมนี้นะคะเราใช้เวลาเรียนกันมีวันนี้น่าจะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงการันตีว่าเป็นทุกคนนะและหลังจากที่เป็นแล้วนะคะใช้เวลาทำเองนะคะไม่เกินสามนาทีเราสามารถที่จะขึ้นแบบตอนระหว่างที่ present งานกับลูกค้าได้เลยนะคะในหัวข้อวันนี้ไฮไลท์เลยของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์คือการออกแบบนะคะการออกแบบเรามีวิทยากรนะคะก็คือคุณเคนวิชัยคำเอง ได้ไหมนะคะลองดูไม่สอนไม่ใส่ตัวที่สิบเอ็ดได้ เป็น สาม ดี เนาะเราเลือกเป็น สาม ดี นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็กำหนดตำแหน่งที่เราต้องการ โอเคจากนั้นเมื่อเรารู้จักเครื่องมือแล้วไฮไลท์อยู่แค่เครื่องมือแค่นั้นเองแค่นี้นะคะเรามากำหนดขอบเขตที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อจะให้ลูกค้าจบแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆแต่เวลาที่ลูกค้าติดไปแล้วลูกค้าจะบอกว่าอ่าไหนบอกได้ประหยัดได้เดือนละเท่านี้ นะคะคลิกตัวนี้นะคะ
ไม่ออกใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง งานนี้ก็ประมาณสี่เมก เป็นโซลาร์ฟาร์ม Data ช้าตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ลูกค้าก็จะไม่เข้าใจแต่ต้องอธิบายเขาว่า
ก็สองตัวนี้ก็ต่างกัน budget นะคะ ถ้าเป็นตัวเล็กตัวนี้นะคะ สามารถทำ report ผ่านมือถือโหลดแอปพลิเคชันของ เอช ที นะคะ แล้วก็ทำ report ได้นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้า high ขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นตัวนี้สามารถโหลด report เข้าตัวโน้ตบุ๊กลูกค้าได้เลยค่ะ ภาพความร้อนซ้อนภาพจริงได้ตัว
วางแบบเดลต้า เหลี่ยม เนาะหรือเบิ้ล
มีตัวกล้อง thermoscan ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ นะคะ คุณสมบัติมันก็คือส่องส่องอุณหภูมิความร้อนเป็นจุดต่างนะคะ ใช้ได้เคยลอง test กับพี่บอลแล้วเนาะได้ค่ะ เราสามารถรับอ่าเขียนสเปคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้างานครุภัณฑ์ พี โอ อาร์ อะไรได้หมดเลย ไม่ว่าเอกชนเนาะถ้าเป็นปตทบางจากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเข้างบประมูลกันหมดแล้ว อันนี้เราก็รับทำสเปคให้หลังบ้านลูกค้าก็เป็นการแบบประหยัดเวลาสะดวกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดือน นะคะความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะอ่าอีกหกเดือนเนาะบางคนบอกว่าผมติดมา สี่ห้า ปีแล้วนู่นนะหลายๆคนที่เขามีความเข้าใจระบบโซล่าเนี่ยเขาก็จะซื้อโซล่าไปติดเอาสามัญนะคะวิศวกรสามัญในการเซ็นเลยจบเขาเซ็นสองอันนะคะเซ็นเซ็นคุมแบบกับเซ็นหนึ่งใช้เวลานะคะหลังจากที่ส่งเอกสารไปเนี่ยขั้นต่ำคือสี่สิบห้าวันกรณีไม่มีวันค่าธรรมเนียม ตารางเมตรละ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า บาท แต่เขาอาจจะกังวลหรือกลัวเพราะเข้าใจว่าเอ้ยติดไม่เกิน ห้าเค ไม่เกิน ห้าเค ใช้กรณีไฟหนึ่งเฟส
พูดเรื่องของตัว อี วี Charger นะครับที่จะตอนนี้ตลาด อี วี Charger ที่กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันจะมี สอง รูปแบบเนาะที่จะเป็นตัวสถานีชาร์จและ Home Use
ตัวที่สองก็คือ เอ ซี Fast Charge อย่างที่คุณบอมได้เรียนไป หลักๆตามบ้านเนี่ย ถ้าเหมาะสมจริงๆเนี่ยก็คือตัว เอ ซี Charger ที่เราเห็นกันเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ Thai Standard เป็น Type ทู นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปตามปั๊มเราจะเห็นบาง บางปั๊มที่เป็น CHAdeMO CHAdeMO ก็คือมีเหมือนกัน แต่ว่ามีรถใน CHAdeMO เนี่ยมีส่วนน้อย รถในตลาดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Type ทู หมดครับ กล่าวมา
เนี่ยก็จะเหลือแค่ครีมสองจังหวะ กับตัวพอเป็นรางแบบเปิดเนี่ยจะไม่มีหนูในแนวรางเนื่องจากว่ามันมันโป๊เปลือยหนูจะไม่ชอบอยู่ในรางแบบแบบเปิดส่วนมากหนูจะอยู่ในรางทึบๆแบบนี้
การที่จะมีใครมาเลียนแบบหรือทำตามเนี่ยโอกาสยากมากครับเหมือนที่ iPhone ตอนนี้ใครๆก็รู้ iPhone ใช้งานยังไงทำไมทุกคนเลียนแบบไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาผลิตจนมากพอจนที่คู่แข่งตามไม่ทันนะครับที่กฎหมายผมจะชูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเอาราคานำแต่จริงๆบอกไม่ไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะครับโซลาร์เซลล์ถ้าต้องติดกับอาคารมีเครื่องจักรหรือแม้กระทั่งบ้านคนเนี่ยยังไงความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ
สิบโวลต์แล้วเนี่ย มันจะออกมาแค่โวลต์เดียว ถ้ามันไม่ถ้ามันยังไม่สั่งการ นี่ก็คือล้างแผง พวกนี้มันช่วยขัดด้วยงานนี้อายุการใช้งาน ผมรับประกัน
ครับโอ ในการอบรมครั้งนี้นะครับก็รู้สึกว่าประทับใจในหลาย ๆ อย่างนะครับ ความรู้ที่ได้ก็เพิ่มเพิ่มเติมเยอะนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ถามว่ามันมีมานานแล้ว แต่ตอนนี้มันมันเป็นโอกาสอีกอันหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ในส่วนของการจัดรวมความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Networking ผมว่ามีประโยชน์มาก ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับครั้งนี้
ก็ มาอบรม ออกแบบดีไซน์ครั้งนี้นะคะ ได้ เทคนิค ในการออกแบบ ว่าจะต้องแบบทำยังไงให้มันกระชับง่ายขึ้น แล้วก็ได้เทคนิค ของการที่จะติดตั้ง ยังไงใช้อุปกรณ์ยังไงให้ปลอดภัย นะคะ แล้วก็ได้ connection ดีๆกลับไปเยอะเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ปนวัฒน์นะครับ สูตรพัฒนากุล ชื่อเล่นอาร์มครับ ก็ในการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนที่เราพอมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าในในส่วนที่เราไม่รู้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความรู้เราทีหนึ่งครับ ว่าเรารู้ถูกต้องทั้งหมดแล้วหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้อบรมหนึ่งในของบริษัท Ecosystem นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้ได้มาอบรมนะครับ วันทั้งวันแรกแล้ววันนี้นะครับ ผมรู้สึก เต็มอิ่มมากทั้งอาหารเอ่ยทั้งความรู้เอ่ยแล้วก็บรรยากาศด้วย การติดตั้งเริ่มต้นนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้ง วิธีการคุยลูกค้าเอ่ยแล้วก็วิธีการจบงานกับลูกค้า หรือการปิดการขายนะครับ แล้วก็ สอนทั้งหมดเลยหรือพี่ณรงค์เองนะครับกับอาจารย์พีเอ่ยหรือพี่ๆทั้งต่างๆ แล้วก็ได้ contact พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มนะครับวิธีการติดโซลาร์เซลล์ที่ถูกต้องเป็นยังไง กระบวนการ process หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยังไง ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีครับ เพื่อให้ส่ง product ตรงนี้ครับ หรือบริการเนี้ยให้กับลูกค้าดีๆ ต่อๆไปครับผม ขอบคุณ Ecosystem มากครับผมสำหรับการอบรมในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ
Okay.